แพร่ข่าวออนไลน์สื่อออนไลน์ของคนแพร่ นายกเสรีจัดประกวดหนึ่งตำนานลาบขมเหนียวแห่งเวียงทอง เหนียวจนคว่ำชามลาบไม่ตกเหนียวอย่างไงเราลองไปดูกันค่ะ การประกวดลาบขมเหนียวของ สิบสอง หมู่บ้าน ตำบลเวียงทอง อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ หนึ่งเดียวที่ไม่เหมือนใคร เฟ้นหาหมู่บ้านที่ลาบแพร่แบบลาบขมเหนียวเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดแพร่ แต่ละหมู่บ้านมีสูตรลับลาบขมเหนียวนำมาประชันกันในงานนี้ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อบต.เวียงทอง อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ นำโดยนายเสรีเวียงนาค นายกอบต.เวียงทอง พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ อบต.เวียงทอง จัดงานกัดขัวสลิงหิมยม ตำบลเวียงทอง ครั้งที่สองขึ้น ณ ท่าน้ำยมวัดทองเกตเก่า หมู่ที่สอง ตำบลเวียงทอง พบกับรำวงย้อนยุค นักร้องวงเกาะน้อย สาวรำวงสาวน้อยคู่ร้อยสิบปี มหกรรมสินค้านานาชนิด ของกินของใช้ที่ผลิตในชุมชน ร้านค้าจากคลองถมลานห้างมาร์คโฟ ชมนิทรรศการภาพเก่าเล่าอดีตใส่หม้อห้อมหิ้วตะกร้า ถือถุงผ้าจ่ายตลาด โดยมีนายศิวัฒน์ฟูบิน นายอำเภอสูงเม่น ร่วมทำลาบและเป็นประธานคณะกรรมการการตัดสินหาผู้ชนะลาบขมเหนียวตำบลเวียงทองในวันนี้ สำหรับลาบขมเหนียวของจังหวัดแพร่เป็นอาหารเอกลักษณ์ของจังหวัดแพร่ แต่ละแห่งจะมีสูตรพิเศษของแต่ละหมู่บ้านที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งการปรุงลาบควายตำบลเวียงทองไม่เหมือนใครแห่งใดในโลก ลาบจนเขียงดังสนั่น เนื้อควายต้องสดมากๆ ตอนลาบต้องใช้แรงมากกว่าลาบสูตรไหนในโลก บางสูตรจะใช้ค้อนไม้หรือว่าสากกระเบือทุบเนื้อก่อนจะลาบ บางคนใช้มะแว้ง ลาบใส่ในเนื้อเพื่อทำให้เหนียว ส่วนเครื่องในต้องครบ ลวกให้สุก ปรุงน้ำพริกลาบที่ประกอบด้วยเครื่องเทศพื้นบ้าน มีหอมกลิ่นมะแขวน เป็นเอกลักษณ์ลาบแพร่ เมื่อผสมเนื้อลาบกับน้ำพริกลาบ คนให้เข้ากัน ต้องเหนียวชนิดที่คว่ำถ้วยใส่ลาบแล้วลาบต้องไม่หล่นจากชาม ซึ่งน้อยมากที่จะมีคนทำได้ จากนั้นนำผักกับลาบเป็นผักสมุนไพรพื้นบ้าน เช่นมะแขวงหรือมะเขือพวง มะเขือ ยอดตดหมา มาตกแต่งให้สวยงาม จากนั้นให้คณะกรรมการตัดสินได้ชิม ซึ่งบรรยากาศการประกวดเป็นไปอย่างสนุกสนาน เพราะเป็นการลาบ หันหน้าเข้าหากันเหมือนกับในอดีต ที่ชาวบ้านจะมาช่วยกันลาบ หากมีการจัดงานมงคลหรือว่างานใหญ่ๆของหมู่บ้านส่วนผลการแข่งขันปรากฏว่ารางวัลที่หนึ่งได้แก่บ้านหมู่ที่สี่บ้านโฮงทองเกต รางวัลที่สองหมู่ที่เก้าบ้านเวียงทองใหม่ และรางวัลที่สามบ้านหมู่ที่สิบสองบ้านตงตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับกาดขัวสลิงฮิมยม ตำบลเวียงทอง เป็นการจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในตำบลเวียงทอง หลังจากเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า เกิดขึ้น ทำให้การค้าขายหยุดชะงัก เศรษฐกิจตกต่ำ รายได้ไม่เกิดขึ้น การจัดตลาดขัวสลิงจึงเป็นแนวทางการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากเพื่อปากท้องชาวตำบลเวียงทองต่อไปค่ะ
มีอยู่ อยู่ แล้วเจ้าเกณฑ์การให้คะแนนรสชาติสิบคะแนน
เนี่ย สีสันเนี่ย
ความเหนียวนุ่มนะเจ้าอันไหนที่เครื่องเคียงนะเจ้าซึ่งประกอบไปด้วยผักต่างๆนะเจ้า
แกะล่ามั้งหรอ
มีกลเม็ดมีกลเม็ดอย่างนั้นนะเข้ามานะเจ้าผักลีลานะเจ้าหอมบัวนะเจ้า
โอ้ไหนเดียว
หมากแข้งมะเขือนะเจ้ารวมใบเมล็ดพุดต้นหอมผักชีนะพอได้มีมีส่วนได้ส่วนเสียนะเจ้าเพราะว่าเพิ่น สนับสนุนทุกมุมนะเจ้าที่สองหมู่บ้านนะเจ้า
แล้วจานไหนมาจาน
เดี๋ยวเขาก็จะเริ่ม
แล้วจานไหนมาสักจานว่า
เอ่ออาจารย์มาตั้งจานนะเจ้าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวฟังไส้ฟังไส้เลือดจะได้อีพ่อเดี๋ยวกับ โอ้โหเจ้านี่หนักเหนียวเหนียวซ้อมนะเจ้า เหนียวแน่ๆนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องเขาช่วยเหลือผู้ช่วยที่มา แล้วผูกที่ดึงไปไว้หาหมอในการฉีดยาแก้โรคหลอกโรคอะไรให้ทำเด้อ เหนียวแค่ไหนเจ้าวันนี้นะ มาจิ้มแล้วเป็นคนมาก้นนะเจ้ากรรมการนี่ตีอื่นถึงนั่นนะเจ้าการในวันนี้ก็คือท่านศิวัฒน์ฟูบินนะเจ้าท่านนายอำเภอสูงเม่นนะเจ้านะเพิ่นมาเป็นประธานนะเจ้า ให้เอากรรมการขึ้นเราเต้งบนเพื่อนนะเจ้านะ การบริหารส่วนตำบลน้ำชั้นสี่ท่านนายกสิงหาคมกำนันตำบลบ้านกาดหกท่านนายกวินัยอำเภอสูงเม่นเจ้า ดีเจน้องหมิงสิริวิภานะเจ้ารองตัวนะเจ้า เกณฑ์ในการตัดสินก็อย่างที่ทราบนะเจ้ารสชาติสิบคะแนน ความเหนียวนุ่มสิบคะแนน ท่านประธานกรรมการนะเจ้านะ
โอ้ดีเฮาไหวลักไก่บ่บ่
สิบคะแนนและการจัดจานนะเจ้าเครื่องเคียงต่างๆสิบคะแนนเจ้าท่าน
เอาจ้านนะ
อาจารย์ท่านยิบติดมือไว้เลยนะเจ้านะ เขาป้องกันโควิดนะเจ้าเป็นมาตรการซึ่งรับมานะเจ้า
ถ้ามันเหนียวเหนียวต้อง มันต้อง
อ่าเอาก้นก้นก้นกันเออ เออนั่นแน่ โอ้เหนียวจ้ะ เหนียวแจ้นี่ เจ้าอันนี้ของหมูที่หนึ่งนะเจ้า เอาชิมก่อนนะคะ น้องว่ามันถึงเหมือนกันอ่าความเหนียวนุ่มการจัดจานก็มีส่วนนะเจ้าท่าน เอานั่นน่ะตักขึ้นกับท่านเออนั่นน่ะ
ไอ้เหมือน
อ้าวท่านทิ้งช่วงก่อนนะเจ้าเดี๋ยวท่านจะเน็ตดิ่งนะอ่า
ยิ้มแล้วไปลงคะแนน
ท่านแกมแน่นท่านสั้นไม่นะท่านมือไผ่หันนะเจ้านะ
เออ
อู้ นะเจ้าอันนี้นี่เหนียวเต้เต้ เราประเด็นนี้ผู้ช่วยว่าพักกับนิ่มกันผ้า
มันจะพลิกล็อกตอนที่ความจานมาได้เนี่ย ต่อไปอุปกรณ์เนี่ยแบบนี้เนี่ยมันจะสามารถความได้
อ่านี่หมูที่หนึ่ง อ่า เอาท่าน อ่าเจมกันเจ้า
ไปล้ำแล้วนอกพุทธอ่าหดไปแล้ว
อ่าท่านท่านท่านกำจ้อนมันไปเลยเจ้าเดี๋ยวเขาจะไปหมู่ที่สองอ่า
ไปล้ำแล้วนอกเอาจ้อนถือไว้
อ่าท่านเอาอ่าท่านซื้อคะแนนหมู่ที่หนึ่งก่อนนะอ่าอ่าไม่อยู่ก็เป็นยังอ่าท่านโอ้
ไปล้ำแล้วนอก
นายกแรกมาแล้วเอาแหมมาก ท่านนายกน้ำช้ำนะเจ้าคนมาเอาแหงนายกเสรีไว้
กับแกมได้
แก้มได้นะเจ้า
อ่า
ได้ไหม
ได้คะแนนด้วย
อ่าโอ้ ก็นายกบ้านกาด เออเพิ่นอย่ามาจ้างเน้นมันจีพ่อเน้นอย่างอื่นดีกว่านี้อ่า
ใครเกิดมากับหันลาบแล้ว
ตีมหนึ่งเขาย่อตีมหนึ่งอ๋อนี่คนข้อควายเก่าปัด
จำไว้เลยไหนไปสวะนะจะ
อาหมูที่หนึ่ง
นี่บ้านเรานายกบ้านเรา
บ้านเราเจ้าท่านสิ ท่านนายอำเภอปิดได้นะเจ้าท่านก้อยเกียร์ท่าน
เป็นประธานเป็นประธานก่อนเหนียว
ปืดตั้งลุงปุ่นไหนป่อ
เนี่ยมันต้องแค่นี้
ตักมันอยู่ตั้งลุงปุ่นนะป่อ เออนั่นแหละเจ้านั่นแหละท่าน
เนี่ย นี่
ปัดโต
เนี่ยประธานนะ มันต้องพอทุกเออ
เออแน่แน่แน่นะเจ้าอันนี้โชว์ได้นะเจ้าบอกความนะ
อ่าสี่สิบห้าองศาเก้าสิบองศา
เออ
หมู่หนึ่งเสียไปพลิกแล้ว
เออนั่นนะเจ้าพ่อต้องอยู่หมู่หนึ่งนะท่านนายอำเภอข้าหนูอยู่หมู่ที่หนึ่งค่ะหนูบีให้ก่อนนะคะ
เอ้ยไปลง อ่าความเหนียวไปลงอ่า
เออความเหนียวไม่ลง
เนี่ย
เจ้าอาหมู่ที่หนึ่ง ท่านถือช้อนไว้เลยนะคะสอง อ่าก็ตะกระมูที่สองนี่พระกาขาวนี่มดแปลงเลยนะเจ้าเอามาและความสวยงามการจัดจานรวมถึงเครื่องเคียงพักกับนะเจ้า เจ้าสองครบแล้วยังเจ้า อันนั้นหมูสามเจ้าโอ้ เป็น อันนั้นเครื่องไหนเครื่องไหนที่มันล้นนะเจ้าบอกว่าเป็นหยัง อุดหนุนร้านค้าในชุมชนรวมถึงร้านจากของผมนานางมักโกตุยนะเจ้าตอนนี้หมู่ที่สามเจ้าต้องขอบคุณนักข่าวนะเจ้าจากแขกน้องติ๋มสิริธิดาด้วยนะเจ้าจากคืนนะ คนบอกว่าจีได้ ล้อมนะเจ้า ยังนั่นสาวละมงมูซีนี่มาเดี๋ยวนี้ บึดหมูแปดยิบหมูหนึ่งไปดูเขาก็ยังให้ดันนะเจ้าบ่ได้นะเจ้านะ เออถ้าซ้ำนะเจ้าอ่าหมูห้าแล้วก็หมูหกนะเจ้าท่าน เจ้าไปถึงหมูห้าแล้วเพ่นี่เจ้าท่านตั้งนายกเสรีนี่นะเจ้าไอ้ป่อเขามากับทั้งเพศเรา อ่า อาท่านมาตั้งเพศนะเจ้าหมูเจ็ด เจ้า มีพัก เจ้าท่านศิวัตร ภูบินแต่เจ้าท่านนายกมานาการโอสถท่านนายกสำราญกองโกท่านนายกสิงหาตรงอาวุธท่านกำนัน อ่าเข้ากันได้นะเจ้านะ ท่านใดตีว่าข้อ เจ้า เจ้า มาแล้วนะเจ้า รสชาติดีพักกับลาบอารมณ์ยำเยี่ยมก็จะบ่ได้งานรสชาติยังบ่โอเคขอเข้าคนหนูเจ้านะปนใส่ปนใส่กระทงต่อเพื่ออย่างไร เออนะท่านนายกจิ้มแต่ท่านนายกจิ้มบ่มีผลกับคะแนนนะเจ้านะ เจ้า คนบอกว่ากำเดียวเขาอย่ายัดไว้บางส่วนนะเจ้าเพิ่นจะไปห้องลับห้องเย็นในพุ่นนะเจ้าเพิ่นว่ากลัวคะแนน
กันมันเด้าลิ้นของพวก ไอ้แยกบ่ออกมาเด้อ
แต่ตีบางส่วนตีตียุบเอาไว้หนึ่งจานนะยุบไปแล้วเจ้าเจ้าตีกลางคะแนนเต่า เจ้า โอ้เพิ่นบอกข้าควายตัวนะหมูเก้าเพิ่นซ่อมมาได้สี่ฝ่ายจอดนั่นแหละเนาะ ใครจะติดอย่างเมียเนี่ยเนาะท่านเนาะไปไหนก็ตัวก้นนั่นแหละเนาะ ท่านนายอำเภอเดินทางถึงหมู่ที่สิบแล้วนะเจ้า เพียถึงหมู่ที่สิบสองจากน้ำทำขวดหนึ่งพอดีนะเจ้านะ
กินยากกินแก้นเนาะ จะได้กินผมมามาก่อนนะ
มาเดี๋ยวนี้ท่านบอกว่าที่อยู่ต้องแข่กันเตรียมตัวนะเจ้าลาบดิบอันนี้เก้าเมื่อนี้หมู่สิบค่ะแล้วก็สิบเอ็ดแล้วก็สิบสอง ก่อนนะเจ้าแล้วกำเดียวเขาก็จะเป็นในช่วงของ
มีไม่จิ้มฟันได้คะแนน
ประมงเออขันโตกใดมีไม่จิ้มฟันได้คะแนนพิเศษนะกระเจ เจ้า ช่างภาพนะคะ หมู่สิบสองกับลาบข้าวเหนียวเดี๋ยวเจ้ารสชาติดี แต่ผักกับลาบเปิ้นนี่จะน้อยไปน้อยหนึ่ง สะพานคอนกรีตเนี่ยมาแหนมนะเจ้า เปิ้นมีขวสลิงด้วยนะหมู่นี้ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะเจ้าหรือว่าได้ที่สองในการประกวดลาบเหนียวในค่ำคืนวันนี้เจ้าในโอกาสนี้กราบเรียนเชิญสำหรับ ท่านวินัยเทพสาธรเจ้านายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเรานะเจ้าพร้อมด้วยเงินสดมูลค่า ห้าพัน บาทนะเจ้า หมู่ที่ การชนะเลิศการประกวดลาบเหนียวเวียงทองในค่ำคืนวันนี้ได้แก่หมู่ที่ สัญญานะเจ้าหมู่ไหนได้ท่านจะต้องเต้นออกมานะเจ้าถ้าท่านบ่เต้นออกมาท่านบ่ได้รางวัลเงินสดมูลค่า เจ็ดพัน บาทนะเจ้า เอ เอสารวงนี่หมู่อย่างกันนี่วันนี้เจ้า หมู่ที่สี่แหละอ๋อเจ้าอันนี้เป็นเลขตัวเดียวเจ้าตีได้นี่นะ เลขตัวเดียวเนี่ยที่สี่ค่ะ อ้าวฟาดมาเลยนะเจ้ามาแล้วนะเจ้าปัดโต ปัดฟาดมาแต่นะหมู่สี่ หมู่ที่สี่นะเจ้า อันนี้การแต่งจานสวยสดงดงาม รสชาติอร่อยและที่สำคัญก็คือ ในเรื่องของความเหนียวนายกเสรีนะเจ้าเพิ่งก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของนโยบายอันนี้เพื่อเป็นการสืบสานในเรื่องของประเพณีต่างๆเกี่ยวกับในส่วนของ ท้องถิ่นนะเจ้าและที่สำคัญคือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะออกมาในเชิงของการท่องเที่ยวนะเจ้าเรียนเชิญเจ้าท่าน
ครับพี่น้องครับวันนี้ผมก็ดีใจที่ได้หันบรรยากาศของความเป็นพี่เป็นน้องบรรยากาศของความ เป็นกันเองของคนบ้านเวียงตองนะครับซึ่งผมเองนั้นปรารถนาจะให้หันภาพลักษณะเช่นนี้ เกิดขึ้นนะครับซึ่งณเวลานี้สถานการณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ของโควิดเนี่ย มันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมถึงว่า พี่น้องเขาก็ได้มีการฉีดวัคซีนเนาะได้ดำเนินการตามมาตรการต่างๆที่ทางรัฐบาลได้กำหนดขึ้น ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น ในขณะนี้ที่เราจะต้องเร่งทำของมันก็คือจะอยากจะได้เป็นการฟื้นฟูในเรื่องของ เศรษฐกิจฐานราก พูดง่ายๆอยากจะได้ให้พี่น้องได้มีรายได้ได้มีการค้าการขายนะครับกิจกรรมในวันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เขาอยากจะส่งต่อในเรื่องของการสร้าง อาชีพสร้างการขายอยู่แล้วเนี่ย จะได้มีช่องทางในการค้าขายนะครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในครั้งนี้จำได้ว่าเป็นครั้งที่สามเนาะตั้งแต่ผมเริ่มต้นได้ตั้งแต่เดือน พฤศจิกา แล้วก็เมื่อมาเปิดเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาแล้วนี่เป็นครั้งที่สามนะครับ แล้วก็รวมถึง ทางอบตเองรวม ร่วมกับท้องถิ่นท้องที่ของเวียงตองเนี่ย เขาก็ได้มีตาราง งานทำต่อเนื่องไปแห่ง ทุกๆเดือนนะครับซึ่งในแต่ละเดือนนี่ก็อาจจะมีมีรูปแบบในการจัดกิจกรรมที่มันมีความหลากหลายมีความเป็นน่าสนใจ ขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งมันจะสอดคล้องกับสถานการณ์นะครับอย่างที่ผมได้นำเรียนนั่นนะณเวลานี้สถานการณ์โควิดมันดีขึ้น ก็คงจะมีแห่งหลายๆเรื่อง นะครับซึ่งเราจัดงานในวันนี้เขาก็จะมีการ ประเมินว่าเอ๊ะวันนี้เรามีจุดอ่อนจุดแข็งจะได้ผมมีจุดไหนที่เขาจะต้องมีการพัฒนา ให้มันมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการสร้างโอกาสให้พ่อแม่พี่น้องได้มีการค้าการขายมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ฝากบอกพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ มีสิ่งใดที่คิดว่ามันเป็นจุดอ่อนจุดบกพร่องที่จะต้องให้การแก้ไขปรับปรุงจะได้กัน สะท้อนมากันแล้วกันนะครับโดยเฉพาะทีมงานของอบตเวียงตองก็เหมือนกันน้อมรับในการพัฒนา จุดเนี้ยเพื่อที่จะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ รวมถึงเวียงตองเองก็มีต้นทุนหลายๆอย่าง ที่ผมเคยได้กล่าวมาในหลายๆหลายๆครั้งนะครับว่ามีเรื่องวัฒนธรรมมีเรื่องของ แม่น้ำมีธรรมชาติที่มีความสวยงามนะครับสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวเขาจะเอาประมวลสิ่งเหล่านี้ที่เป็นต้นทุนที่สำคัญเนี่ย อยากจะได้ส่งส่งต่อในเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้ผ่านกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องคุยกันกันหลายๆครับอยู่ว่า จะมีกิจกรรมในทางของนะครับ อบตเวียงทองขอขอบคุณทางทีมงาน ผู้นำท้องถิ่นท้องที่กันทางการพยาบาลและก็ต่อจนถึงพี่น้องเวียงตองทุกคนนะครับที่ร่วมจัดกิจกรรมในวันนี้และคราวต่อไปเราคงจะพยายามอยากจะได้ใจให้กิจกรรมของเราได้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ